สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ Anime Planet นั่นเอง
เฮ้ยรายการใหม่ว่ะแต่นี้
มันหลายคลิปแล้วพี่
เอากูใหม่ตอนแรกกูอะเพิ่งมาออก
อ๋อเหรอ นะฮะนะครับผมก็ตอนนี้มังฮวายอดฮิตครับกับ Solo Leveling ต้องบอกว่าเพิ่งจบเลย
ครับ อ่า
179 ตอนครับลงเรียบร้อยในช่องทางลิขสิทธิ์นะฮะที่
อ่า
เพิ่งเปิดให้บริการในประเทศไทยนะครับอย่างกาเกา webtoon
กาเกามาเปิดเองเลยเป็นในชื่อของกาเกาไทยแลนด์นะครับ
ใช่นะครับตอนนี้จะบอกว่าตอนที่เขาประกาศลิขสิทธิ์นี่มีดราม่าเลยด้วยนะไม่ผมชอบที่แอดมินตอบมาก
อ่า
การ์ตูนเรื่องนี้มันเป็นของเขาตั้งแต่ออกจากห้องนักวาดแล้ว
ตั้งแต่เบ่งคลอดออกมาเลย
บก.ยังไม่ทันอ่านเลย
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ออกจากห้องนักวาดปุ๊บเป็นของเขาแล้วอ่ะ Solo Leveling นะครับผมก็เป็นการ์ตูนยอดขอใช้คำว่าการ์ตูนแล้วกันนะครับ
อาจจะได้คุ้นปากนะ
นะครับก็เป็น
อย่าว่ากัน
ถูกต้องเป็นการ์ตูนเกาหลียอดฮิตนะครับที่เอามาทำจากนิยาย
ใช่ครับ
นะครับในมังงะเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยมีออกรูปเล่มเลยนะเผื่อใครไม่รู้
มีเราเคยเขียนรีวิวลงเว็บกันไปแล้ว
ใช่ ถูกต้องส่วนนิยายก็อยู่กับทางฟินิกซ์นะครับผมซึ่งแน่นอนมันเป็นเรื่องดังที่ได้รับความนิยมนะฮะไม่ใช่แค่ในไทย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ในบางประเทศเองก็ได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันต้องบอกว่าข่าวนี้อันนี้เอาเข้าข่าวก่อนเลย
ครับ
ที่สาเหตุที่เราเอาเรื่องนี้มาคุยกันในรายการเนี่ยเพราะว่าก็คือหลังจากที่มันมีการโหวตจากหลายสำนักนะครับในโพลเกี่ยวกับหนังสือการ์ตูนที่อยากให้ทำเป็นอนิเมะมากที่สุดไอ้เรื่องนี้ครับมันมีข่าวลือมาว่าจะทำเป็นฉบับอนิเมะแล้ว
อืม อืม มีทั้งข่าวลือ มีทั้งคลิปหลอกคลิปดักควายใน YouTube
เยอะแยะมากมาย
เยอะแยะมากมาย
นะครับ
ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้มันเคยฮือฮากันครั้งหนึ่งตอนช่วงที่คาคา webtoon นะฮะเปิดตัวแล้วก็ฉลองครบรอบ ซึ่งเขาเอาตัวฉบับมังวามาทำเป็นขยับนิดๆหน่อยๆ คนก็นึกว่าเฮ้ยจะประกาศเป็นอนิเมะหรือเปล่า
ก็ เขาเรียกว่าคลิปโปรโมทคลิปโปรโมท
ใช่นะฮะก็เรียกว่าฮือฮาแฟนๆก็เฮกันพักหนึ่งแต่ก็พอรู้ว่าอ๋อเขาโปรโมท webtoon เท่านั้นเองนะก็เลยเศร้ากันไป
ครับ ต้องบอกว่าไอ้ประเภทนี้มันไม่ใช่แค่ฝั่งเกาหลีที่ทำนะญี่ปุ่นก็ทำมาเยอะ
<laughs> ใช่
บางอย่างเรื่องหนึ่งที่ผมเคยพูดไปก็คือไอ้สูตรลับตำรับดันเจียนอ่ะ
อ่ะ
ไม่มีการประกาศอนิเมะนะณตอนนี้ก็ยังไม่มีนะแต่ก่อนหน้ามันทำอนิเมะมาเลยเป็นอนิเมะสั้นๆเพื่อโปรโมทมังงะเล่มใหม่
ยั่วเหลือเกิน เนี่ย
ว่าแล้วมันทำโคตรดี
มันชอบ มาทำดีจริงๆคือญี่ปุ่นเนี่ยทำแอนิเมะสั้นเพื่อโปรโมทมังงะเล่มใหม่หลายเรื่องแล้วนะ เว็บ Online Station เรานะฮะเพิ่งลงข่าวกันไปสดๆร้อนๆ
ครับ
เมื่อวันซืนก่อนนี่เอง รายละเอียดมันยังไงบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าไอ้มันสืบเนื่องจากเมื่อกี้ที่ว่ามันมีการโหวต
อืม
นะครับแล้วมันก็ตามมาด้วยข่าวลือ ว่าเฮ้ยจะมีการสร้างเป็นอนิเมะ นะครับรวมไปถึงไอ้นี่ด้วยทวิตเตอร์ของ
ครับ
DNC Webtoon นะครับก็มีการแชร์ teaser พร้อมกับ OST ตัวใหม่ในชื่อ Solo Leveling X The Boys
เพลงมาแล้วนะทุกคนนะ
มีเพลงอ่ะจะมีการจำหน่ายเพลงเต็มนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้แต่ประเด็นคือมันไม่ได้มีการประกาศแบบ Official หรืออะไรมาเลยว่าแบบเฮ้ยเรื่องเนี้ย Solo Leveling เนี่ยกูจะทำอนิเมะไม่มียังไม่มีการประกาศใดๆมันแย่เพลงออกเนี่ยเฮ้ยมีเพลงว่ะ
อืม มันแย่มาอีกแล้ว
ซึ่งบางคนครับแฟนๆบางคนเชื่อว่าไอการทำอย่างเงี้ย
<laughs> เชื่อกูก็เชื่อ
โปรโมทอนิเมะเปล่า
กูเชื่อมาสองรอบแล้ว
เชื่อตลอดเนี่ยมันเลยเป็นที่มาว่าเราเอามาคุยกันก็หลายๆคนเริ่มมีการถกเถียงกันว่าเฮ้ยใครจะเอาไปทำญี่ปุ่นเอาไปทำไหม
อ่า
ใครจะเป็นเจ้าภาพอะไรยังไง
คือหลายคนก็ลุ้นฉากเอฟเฟกต์กันแหละครับอย่างมันจะมีหลายๆเรื่องดังๆของเกาหลีอย่างก่อนหน้านี้ที่เป็น Tower เนอะ
Tower of God เหรอ
Tower of God
กับไอ้ God of High School ป่ะ
ใช่ฮะอันนั้นก็มีทำออกมาแต่ว่าลายเส้นหรือฉากต่อสู้อะไรก็อาจจะขัดหูขัดตาแฟนๆบางกลุ่มแต่สำหรับบางคนก็พอรับได้
ทีเนี้ยด้วยความที่แบบเราต้องมาวิเคราะห์กันเรื่องที่ว่า Solo Leveling
อืม
จะถูกทำเป็นอนิเมะหรืออะไรยังไงเนี่ยแน่นอนมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะต้องมีการ spoil นิดหน่อย
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังอ่านไม่ครบ179ตอน
ครับ
นะครับอันนี้อาจจะคุยกันเรื่องในเวอร์ชันมังฮวานะเป็นหลักเพราะว่าตัวนิยายของไทยเนี่ย
อืม นิยายอ่านไม่ไหว
ไม่มันยังออกไม่ครบด้วย
ยังออกมาครบด้วย
นะครับในไทยยังออกไม่ครบด้วยนะครับต้องบอกว่าเวอร์ชันมังฮวาเนี่ยมันจบแล้ว179ตอนตอนจบไม่เหมือนกับในนิยาย
ครับ เอาแล้ว
ไม่เหมือนเด๊ะๆละกันใช้คำนี้ดีกว่าไม่มันไม่ใช่ว่าแบบคนละแนวหรือคนละจุดจบอะไรสักทีเดียวผมถามพี่หน่อยส่วนตัวพี่อยากให้เวอร์ชั่นไหนเอามาทำเมะ
อ่า เอามาตรฐานจริงๆผมก็อยากได้ในเวอร์ชั่นนิยายมาทำอนิเมะ
กว่าจะเล่าจบนี่ก็
ใช่
นานนะ
มันครบเครื่องกว่า ก็ไม่ใช่ว่าทางฝั่งมังฮวาจะไม่ดีนะ คือเราสามารถเพิ่มฉากบางฉากเข้าไปได้ เพราะไหนๆเราก็ทำใหม่แล้ว เราก็อยากให้ดูแล้วมันสมบูรณ์สมใจมากกว่า
ผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์ตามอะไรต่างๆมาหลายๆคนเขาก็ค่อนข้างที่จะอยากให้ไปในทางเวอร์ชันนิยายนะ เพราะว่าในเวอร์ชันมังฮวาเนี่ยตอนหลังๆหลายๆคนเอาจริงผมเองก็รู้สึก
อืม กูดู
เหมือนเร่ง
ไม่ทัน
เหมือนมันเหมือนเร่งพี่
อืม
179ตอนเนี่ยประมาณ170เท่าไหร่ไม่รู้อะที่มันจะเริ่มสู้กับไอ้ตัวสุดท้ายอะไอ้มังกรอะ
อืม อ่า ราชามังกร
แป๊บเดียวเอง
ยาว เออ
ไม่กี่ตอนเอง
ช่วงแรกอ่ะมังวามันเล่ามาค่อนข้างดีนะครบถ้วนมีที่มาที่ไปมีฝ่ายนั้นฝ่ายนี้คือผมก็ว่าเขาก็ปูเรื่องแหละ
อืม ครับ
แต่ผมรู้สึกว่าพอหลังจากที่อาจารย์ป่วยแล้วพักงานไปผมคิดว่าเหมือนเขาค่อนข้างเร่งนิดนึง
หลายๆคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยคิดไปในทางเดียวกันว่ามันเหมือนเร่งไปหน่อยในเวอร์ชันมังฮวาตอนหลังๆพระเอกกูแบบซงจินวู hunter rank S บาบา
อ่า
ไอ้ปมใหญ่อย่างไอ้ dungeon ที่มันซ้อนอยู่ข้างในอีกทีอ่ะแป๊บเดียว
ค่ะวิหารคาเทนอน
นั่นแหละนะครับผมแป๊บเดียวแบบเฮ้ยเจออีกแล้วทำไมเจอไวกันแล้วก็อ่ะแป๊บเดียวเคลียร์
อืม แล้วแต่ถ้าถามผมตรงวิหารก็ค่อนข้างรับได้นะ ถึงจะไม่มีการเล่าที่มาที่ไปแบบละเอียดก็ตาม
ไอ้พวกราชาอีกโลกนึงจักรพรรดิอีกโลกนึงต่างๆอะไรพวกนั้นอ่ะ
จักรพรรดิทั้งเก้า
นั่นแหละก็หลายๆตัวก็ยังแบบไม่ได้มีบทเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
นะ หลายๆตัว มีให้เห็นร่างมาแล้วเขาก็หายไป
แค่นั้น ใช่ต
<laughs> มั้นก็แบบน่าเสียดาย
อง ด้วยและด้วยความที่เรา webtoon อ่ะมันไม่ใช่การ์ตูนแบบไอ้ปกติที่เราอ่านของฝั่งญี่ปุ่น
ครับ
มันถ่ายแป๊บเดียวอ่ะตอนนึงแล้วนะครับก็เลยเป็นประเด็นที่หลายๆคนพูดคุยแล้วก็ถกกัน
แต่อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะแต่บางคนอาจจะพอใจกับฉากแบบนี้นะอันนี้เราก็ไม่ว่ากัน
นะฮะบางคนก็แบบอยากจะเห็นว่าแบบให้พวกไอ้ราชาจักรพรรดิต่างๆเอามาตีกันอ่ะ
นะครับ อ่า
มันอะไรยังไงแต่ละคน มันคิดอะไรอยู่มันมีวัตถุประสงค์อะไรยังไงมันที่มาที่ไปเอางี้แม่งแป๊บเดียวแม่งพูดถึงไอ้ตัวสุดท้ายอ่ะไม่
เออ
เมนชั่นถึงแป๊บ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 สักพักโผล่มางัดกับพระเอกตุมตุมตุมจบ มันแบบบอสใหญ่อ่ะมันควรจะมีอะไรที่แบบ
มัน
ปูมันหน่อยหรือเปล่าความเก่งกาจความอะไรของมัน
คืออย่างก่อนหน้านี้ก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับ สงคราม นู่นนี่นี่นั่นนะคนที่ได้รับพลังสืบทอดมนุษย์บางคนมีพลังหรืออะไรแบบเนี้ย
เอาวิกอะไรเงี้ย
awake มีการ awake รวมถึงมนุษย์ก็สามารถ awake ตัวเองได้ด้วยความสามารถพิเศษที่มี อะไรแบบนี้คือเขาปูมาค่อนข้างเยอะแต่ว่าพอสรุปตอนสู้กับรวบยอดหลายคนก็เลยไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่
นะครับผมเลยเราวันนี้เราเลยเอามานั่งคุยกันตรงนี้นะครับผมเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะฮะเราไม่ได้มานั่ง
อ่า
spoil กันตั้งแต่ต้นจนจบ
ไม่กล้า spoil
แต่ เอาจริงๆก็คือเรารู้แหละว่าเอ้ยตอนนี้เราอ่านจนจบแล้วเรารู้แหละว่าซงจินวู
<laughs> ครับ
นะครับผมก็คือเคลียร์ประเด็นของตัวเองแล้วเป็นที่เรียบร้อย
เรียกว่าเคลียร์ได้ดีแต่
ก็เล่าหมดนะ
ก็เล่าโอเคนะก็เล่าสำหรับในมุมมองของพระเอกโอเค
ครับนึกถึงวันพันแมนอ่ะพระเอกเทพอ่ะ
เออ
ที่เขาไปเล่าแต่ตัวอื่นซะเยอะเลย
ใช่ใช่
แต่เรื่องนี้ตรงกันข้ามกัน
ใช่ ตัวอื่นเล่านิดนึงก็ส่วนใหญ่ก็ฉากเจอพระเอกก็จะคอที่พระเอกครับแต่พอไปถึงซีนตัวอื่นก็เป็นฉากแบบเหมือนตกลงกันว่าจะทำอะไรต่อมากกว่าแต่ปูมหลังก็ไม่ได้มีการขยายเพิ่ม
ใช่ อันนี้ก็ถ้าเทียบกับวันพันแมนอ่ะวันพันแมนมันต้องใช้เวลารอไอ้ไซตามะมันมาเคลียร์
อ่า
แต่อันนี้แป๊บเดียวกูมาแล้วโซจินวูนี่กูมาอย่างไวเลย
มันมาเทพซ่า
มันเทพแล้วสุดท้ายมันเทพจริงอะไรจริงแล้วสุดท้ายมันเคลียร์เกมไวจบไว
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นไปนะครับผมสำหรับSolo Leveling นะฮะ
แล้วนางเอกอะนางเอกถูกใจไหม
เอางี้ผมแอบไปอ่าน spoil ต่างประเทศมา
อืม
ไอ้ว่าด้วยเรื่องนางเอกเนี่ย
มันเคยมีประเด็นกันอยู่พักหนึ่งเรื่องนางเอก
ในนิยายเนี่ยเล่าละเอียด
อ่าใช่
จุดจบของมันอะไรยังไงเอางี้ไปถึงขั้นแต่งงแต่งงานกันมีลูกแล้วอะ
อืม เอ้ยคุณ spoil
spoil แล้วเลย spoil
spoil มันก็มีบางคนที่เหมือนจะใช่นางเอก แล้วนางก็อันตรธานหายไป
อ่า
โดยที่หลายคนยังค้างคาใจ
อืม
แล้วพอดูไปสักพักหนึ่งนะฮะตอนลง dungeon ตอนปลอมตัวลง dungeon ก็มีเผยโฉมกองอวยนางเอกขึ้นมาอีกคนนึง
อืม
ก็คือฮันเตอร์ชา
อ่า
แต่ตอนจบเราไม่รู้นะว่าจะใช่ฮันเตอร์ชาหรือเปล่าอันนี้ไปรอดูกันเอาเอง
อ่า
อ่า
แต่ในนิยายบอกเลย
ใช่นิยายชัดเจน
ชัดเจน เออ
หมดจด
ใช่
กำหมัด
เราไม่รู้อ่ะไปรู้เรือใครอันนี้ผมไม่รู้แต่เอาจริงมันค่อนข้างชัดเจนแหละว่าเป็นใครอ่ะไปลองก็รอนิยายบ้านเราออกแบบจบลิขสิทธิ์แล้วกัน
เรือใคร อืม ครับผม
นะครับก็ตามกล่องตามเก็บกันไปนะครับอันนี้นี่เราเอามาอันนี้แบบยังไม่แกะเลยเนี่ย
ยังไม่แกะครับ
ไอที่แกะอยู่อีกที่ใช่ไหม
ที่แกะอยู่บ้านผมคนเดียวอันนี้ผมมี2เล่มผมซื้ออุดหนุนไปเล่มหนึ่งแล้วพอดีอันนี้เนี่ยตอนเขามาให้เราเขียนรีวิวรูปเล่ม
อ่า ครับ อืม
เขาให้ตัวรีวิวมาพอดีผมก็เลยไม่ได้แกะก็เลยเอาไงแจกดีไหม
ใช่ อ่ะงั้นแล้วแต่พี่เลยว่าอยากได้กี่วิวแล้วแจก
แจกนะชาโม่เอากี่มิวดี
50,000แล้วกัน
มา
ถ้าคลิปนี้ถึง50,000วิวเราแจก
แต่ถ้าถึงแสนวิวเดี๋ยวผมจะซื้อฉบับมังวาที่เป็นรูปเล่มเล่มสีมาเดี๋ยวซื้อเอามาแจกให้เลยเอาป่ะ
เฮ้ย แล้วแจกไงอ่ะ
ฮะ
แจกไงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมี หาผู้โชคดีดีกว่า
ถ้ามันถึง
เดี๋ยววิธีการยังไม่บอกรอถึงก่อนแล้วค่อยว่ากัน
นิดหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเก็บเลเวลคนเดียวเนี่ยชื่อไทย
เก็บคนเดียวจริง
การเก็บเลเวลคนเดียวไงชื่อไทยนะครับนะครับกับ Solo Leveling นะครับจบแล้วนะครับผมทั้งตัวเวอร์ชัน
ๆครับ
webtoon แล้วก็ตัวนิยายแต่ว่านิยายในบ้านเราเนี่ยต้องรอหน่อย
ครับ
นะครับรอออกจนครบนะฮะส่วนรูปเล่มที่จะทำเป็นแบบไอ้หนังสือการ์ตูนมังงะแบบรูปเล่ม
อืม
ก็รอเก็บกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะฮะ
ใช่ครับไม่แย่นะผมเมื่อกี้เขียนรีวิวไปแล้วไม่แย่สีดีรับราคาให้ได้ก็พอแต่ผมว่าราคามันก็สูสีกับการ์ตูนรุ่นใหม่ๆเลยครับ
ใช่ ใช่ ถูกต้องนะครับส่วนเวอร์ชันอนิเมะอะไรจะเป็นยังไงนะฮะจะมาจริงหรือเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับก็รอติดตามกันต่อไปแน่นอนว่าถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวทาง
อืม อืม
Online Station เรานะฮะจะอัปเดตในทางเว็บไซต์หรือบางทีอาจจะมีเป็นคลิป
อ่า
สกู๊ปมาก็เป็นได้นะครับรอติดตามกัน
เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวรู้กันนะครับ
นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปช่วงต่อไปอัปเดตอนิเมะกันดีกว่าครับผม
ไป
อ่ะโอเคพี่โน้ต
ว่า
ช่วงนี้เรามาแนะนำ
ชี้แนะ
ไม่ใช่ เป็นช่วงอัปเดตอนิเมะหรือว่าข่าวคราวแวดวง
เฮ้ย
นะครับว่าเดี๋ยวเฮ้ยปีนี้มันจะมีอะไรที่เพิ่งแบบอัปเดตมาบ้าง
ครับ
วันนี้ผมรวบรวมมาให้3เรื่องนะครับผมเรื่องแรก MF Ghost ได้ยินชื่อพี่อาจจะแบบเอ๊ะเกี่ยวกับอะไรวะ
เอ๊ะ เออ
แข่งรถ
ไม่ได้ล่าท้าผีหรืออะไร
แข่งรถ
แข่งรถ
และแข่งที่ญี่ปุ่นคนวาดคนเดียวกับ Initial D
อ๋อ
ไอเรื่องเนี้ยมันก็คือภาคต่อจักรวาลเดียวกับ Initial D เลย
รถรุ่นใหม่หรือว่ารุ่นเก่า
รุ่นใหม่หน่อยรุ่นใหม่หน่อย
ไอ้ยา
แต่ไอการ์ตูนเรื่องนี้นะฮะรถคันไหนมาเป็นพระเอกก็เตรียมแพง
จริงเหรอ
โอ้พี่ดูทุกวันนี้ AE86 อ่ะ
เออเออ
รถยังเก่าขายได้เป็นล้านก็เป็นผลงานจากอาจารย์ท่านเดิมนะครับผมชูอิจิชิเงโนะก็ผู้วาด Initial D นะฮะยังเหมือนเดิมครับลายเส้นอาจารย์แก
ครับผม ขมุกขมัวขมวดเหมือนเดิม
เอาเป็นว่ารถสวยเหมือนเดิม นะครับผมแต่ว่ามัน
<laughs> ส่วนคนก็
ก็เป็นอย่างนั้นนะ
<laughs>
ก็เป็นเรื่องราวที่ว่าด้วยในญี่ปุ่นแหละมีการจัดแข่งขันที่ใช้ชื่อว่า
ครับ
MF Ghost
เฮ้ย
แต่ว่าตัวเอกเนี่ยมาจากอังกฤษ
อ่า
เป็นลูกครึ่งนะครับผมก็
ดริฟคิงจะมาท้าดริฟคิงเหรอ
ใช่แต่เรื่องย่อเนี่ยทางสยามอินเตอร์คอมิกที่เป็นเจ้าของลิขสิทธิ์มังงะบ้านเราเนี่ยบอกว่าเป็นภาคต่อเลยนะ
โอ
ของ Initial D ก็เอาเป็นว่ามันจะต่อหรือไม่ต่อหรืออะไรไม่รู้แต่เท่าที่ไปอ่านมาเนี่ยมันเหมือนอยู่จักรวาลเดียวกันเพราะว่าตัวละครบางตัวใน
้
Initial D เนี่ยถูกเอ่ยถึงนะครับมังงะออกในไทยตอนนี้นะวันที่เราถ่ายใน7เล่มญี่ปุ่น13เล่มยังไม่จบส่วนอนิเมะเนี่ยประกาศมาแล้วว่าทำแน่นอนแต่กำหนดฉายเนี่ยคือปีหน้า 2023 ตอนนี้ก็คือมีเว็บไซต์มีรูปก็รอดูนะครับกับเทคโนโลยีสมัยใหม่นะฮะแล้วน่าจะมีการเอาแบบ
อ่า
3D เข้าไปยุ่งเกี่ยวได้อย่างเต็มๆอ่ะพวกโมเดลรถอ่ะ
อ่า
นะครับผมเรื่องต่อไปครับ Is it wrong to Thai กูอ่านภาษาไทยดีกว่า
<laughs>
มันผิดหรือไงถ้าใจอยากจะพบรักในดันเจียน
พี่เทพเหรอ
ท่านเทพกับไอ้เส้นได้ริบบิ้นปะ
ใช่ครับริบบิ้นที่หลายคนอยากจะตัดมันทิ้งซะเหลือเกิน
รำคาญก็ซีซั่น4นะครับผมก็เตรียมตัวฉายเร็วๆนี้นะครับผมภายในปีนี้แหละที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่ในไทยณตอนนี้ยังไม่ได้มีประกาศว่าเจ้าไหนจะได้ไปแต่เก่งๆไว้มิวส์มั้ง
โอ้ เพราะว่าเป็นเรียกว่าเป็นเจ้าใหญ่ที่เปิดให้ดูฟรีสตรีมมิ่งนะฮะในประเทศไทยนะฮะ
ใช่ หรือบางทีเขาก็เป็นเหมือนเจ้าที่ดีลเพื่อเอาไปให้เจ้าอื่นฉายได้ด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผม
อืม ถือว่าดีถือว่าดีสมัยก่อนไม่มี
ใช่ กำหนดฉายปีนี้นะครับทำโดย JC Staff
ไอ้ยา
ก็เป็นเจ้าที่อยู่มานาน แต่ว่าอาจารย์โอโมริจูจิโนะนะครับผู้แต่งนิยายเนี่ยจะมาร่วมดูแลบทด้วยตัวเองด้วยจากข่าว
โอ้ดีครับ
ส่วน light novel นะครับบ้านเรา 16 เล่มยังไม่จบ
ก็ยังถ่ายกันต่อไปนะฮะ
มังงะอยู่กับรักพิมพ์ 10 เล่มก็ยังไม่จบนะครับเรื่องสุดท้ายครับที่เอามาอัปเดตกันแก่กว่าพวกเรา2คนแน่นอนการ์ตูนเรื่องนี้แก่กว่าเยอะ
จริงเหรอ รุ่นเซียนแล้วนะ
ลามูอ่ะ
โอ้โหแก่จริงเกิดไม่ทัน
แก่ป่ะ เกิดไม่ทันจริงการ์ตูนเรื่องนี้นะครับอายุ 40 ปีไปแล้วนะครับในชื่อไทยน่าจะรู้จักกันในชื่ออะไรนะซามไวจากต่างดาว
อ่าใช่ฮะก็ใส่ชุดลายเสือ
ลายเสือแบบบิกินี่อ่ะ
ใช่
เรียกไม่ค่อยถูกอ่ะ
ผมเขียว
นะครับ ก็เป็นผลงานนะครับจากอาจารย์ที่วาดรันมา
ลายเส้นเดียวกันเลย
ใช่นะครับ
แค่โดนน้ำแล้วไม่เปลี่ยนร่างเท่านั้นเองฮะ
ก็จำไม่ผิดเคยโดนเคยฉายช่อง 9ด้วยเปล่าวะเรื่องนี้
เคยเคยเคยผมจำได้ว่าเคย
เคยใช่ไหม
ใช่เคยฉายช่องฟรีทีวีนะแต่เลือกช่องเราไม่แน่ใจนะผิดพลาดขออภัย
ครับ และเรื่องนี้ครบรอบ 40 ปีครับก็เลยมีการเอากลับมาสร้างเป็นอนิเมะใหม่อีกรอบ
โอ้โห
ก็น่าจะต้องใช้คำว่า reboot มั้ง
ใช่น่าจะต้อง reboot ใหม่นะของเดิมยังเป็น4:3
นะครับ
frame rate กระตุกกระตุกอยู่
นิดนึงนะครับแต่ว่ามาในรูปแบบใหม่เทคโนโลยีใหม่แต่มันจะเล่าเรื่องตั้งแต่แรกเหมือนเป็นซีรีส์หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะมันยังไม่มีการประกาศออกมาก็ตอนนี้มีประกาศนักพากย์มาแล้วนะครับว่าใครมารับบทนะฮะไม่รู้จักขอโทษด้วย
อ่า ต้องลองลุ้น <laughs> ไม่ได้ตามแต่อย่างสายตามทางภาคเขาก็จะรู้ไอ้คนนี้เคยพากย์ใครมาก็ตามผลงานกัน
นะครับ นะครับ ใช่ ก็รอติดตามกันต่อไปว่าจะฉายเมื่อไหร่อะไรยังไงช่องทางไหนนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับเรื่องราวของ Solo Leveling
อ่า
ใครมีความคิดเห็นอย่างไรคิดว่าจบแล้วแบบนี้ในมังงะอะไรยังไงหรือว่าถ้าทำเป็นอนิเมะควรจะอิงเวอร์ชั่นมังงะหรือมังฮวาขอโทษหรือว่าอิงจากเวอร์ชั่นนิยายดี
คอมเมนต์ spoil ก็ได้ไหม
ใส่จุดๆไว้หน่อยแล้วกัน
เพราะผมว่าถ้าคอมเมนต์ spoil ก็ได้น่าจะถกกันยาว
แล้วพบกับพวกเรา Anime Planet ได้ใหม่ครับในวันเสาร์ 1 ทุ่มครึ่งนะฮะทาง Online Station YouTube และ Facebook วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
จงตื่น เซียนนะเซียนหลับอยู่
ผมมาบอกตัวเองเหมือนกันนะ
อ๋อ
จงตื่น จงตื่น มาถ่ายงาน